แอนิเมะดาว เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาวาด อาจารย์โกโจซาโตรุแบบง่ายๆกันนะครับผมวิธีแรกเพื่อนๆก็วงกลมกันได้เลยนะครับอ่าตามที่ผมบอกอ่า ชุบชุบ แล้วก็ขีดเส้นกลางสองเส้นแล้วก็ แล้วก็ใส่หูไปนะครับผมแล้วก็ใส่ผ้าปิดตาของอาจารย์โกโจซาโตรุเลยเห็นไหม ง่ายไหมครับเพื่อนๆ เกลก็กะจมูกไว้ก่อนนะครับแล้วก็วาดปากไปเลย ชุบวาดตามวาดปากตามรอยเส้นที่ผม mark ไว้นะครับผมโอ้ตอนนี้เราก็ใส่รายละเอียดกันนะครับผมอ่า ชอบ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 ปึ๊บไปด้วยความรวดเร็วนะครับผมแบบง่ายๆเลยก็ ร่างผมขึ้นไปเพื่อนๆสามารถวาดตามกันได้เลยนะครับ ก็มาเน้นลักษณะปลายผมสักนิดนึงนะครับผมอ่า ชุบตอนนี้เราก็จะมาลงสีสักนิดนึงนะครับ เอ่อเราจะกะอาผมจะลงสีม่วงก่อนนะครับตรงที่ เอ่อผ้าปิดตาแล้วก็เสื้อนะครับผมของท่านอาจารย์โกโจซาโตรุนะครับผมอ่า ลงสีไปเลยเพื่อนๆก็สามารถหยิบสีมาลงได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ลงสีของมือนะครับผม มือของท่านอาจารย์โกโจที่กำลังกางอาณาเขตอยู่นั่นเองนะครับอ่าเราก็เอ่อใช้ ปากกาดำมาตัดเส้นกันเลยนะครับ ชวบชวบ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับผมอ่าเพื่อนๆก็ พยายามวาดให้มันเข้าร่องเข้ารอยนะครับผมตัดเส้นนะโอเคชวบอืม วาดรายละเอียดมือนะครับผมมาเส้น ชวบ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 อ่ะเฮ้ย เสียงมันหล่อจริงๆเลยชวบเราก็ลงเงาไปนะครับผมมา ลงสีไม่ยากเลยนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับอ่าเราก็ลงสีหน้ากันเลย สีของใบหน้านะครับผมมาลงไปเลยทับไปเลย แชวบแล้วก็ลงสีผมนิดๆนะครับผมออกสีขาวชมพูนิดๆอ่าแล้วก็ลงผ้าปิดตา เราก็มาเน้นเน้นเน้นเงากันเลยนะครับชัวร์ โอเคลงสีดำไปเลยเพื่อนๆโอ้เร็วไหมครับผมง่ายไหมครับผม แล้วเราก็มาตัดเส้นใหม่นะครับโครงหน้าใช้สีขาวตัดออก ก็เพิ่มเสื้อบอกขึ้นมาเลย ใส่รายละเอียด ชวบชวบชวบ อ่าแล้วมาตัดเส้นผมกันเลยนะครับ ใช้สีเอ่อเทาออกเทาชมพูนิดๆนะครับผมอาตัดเส้นเพื่อให้เป็นเส้นผมอาแล้วเรามาลง เงาที่จมูกกันเลยนะครับ ชุบชุบที่มือใส่ไปเลย ชาบโอเค ตกแต่งสักนิดนึงเพื่อความสวยงามและเข้าร่องเข้ารอยนะครับ อ่าลบเส้นที่เกิน โอเค เรามาใส่รายละเอียดใบหน้ากันเลยปากนั่นเอง ชวบลงสีขาวแล้วก็ตัดเส้นปากกันเลย เอ่อวิธีวาดปากนะครับผมของท่านอาจารย์โกโจซาโตรุก็คือวาดมุมปากให้ยิ้มนิดๆหน่อยๆนะครับผม แบบยิ้มแบบมีเจ้าเล่ห์นิดนึงนะครับผมอ่าเป็น character ของตัวละครนะครับผม ชวบชวบโอเคก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับผมใส่เงาของเสื้อไปเลย โอเคแล้วก็ใส่รายละเอียดนิดนึงกลางอาณาเขต วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่า กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมได้เลยนะครับ บ๊ายบาย